นโยบายยกเว้นวีซ่าและคืนภาษีช่วยกระตุ้นการบริโภค ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเยือนจีนมากขึ้น ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ด้วยการดำเนินงานนโยบายการเข้าเมืองและการปรับปรุงบริการด้านการท่องเที่ยวของจีนอย่างต่อเนื่อง ทำให้การท่องเที่ยวและการบริโภคภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นโยบายยกเว้นวีซ่าชุดใหม่ การขยายขอบเขตการคืนภาษี และช่องทางการชำระเงินที่สะดวกยิ่งขึ้น ได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก เลือกประเทศจีนเป็นจุดหมายปลายทางในการพักผ่อน วันหยุดยาววันชาติจีน ซึ่งเริ่มต้นในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พร้อมกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ในปีนี้ ได้จุดประกายให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวทั่วประเทศอย่างคึกคัก นักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนและชาวต่างชาติต่างได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองอย่างเต็มที่ เมื่อเดือนที่ผ่านมา จีนได้ออกนโยบายใหม่อนุญาตให้พลเมืองรัสเซียเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่า และสามารถพำนักได้สูงสุด สามสิบ วัน นับตั้งแต่มีการบังคับใช้นโยบายนี้ เมืองชายแดนหลายแห่งในมณฑลเฮหลงเจียงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงวันหยุดยาวนี้ ด่านตรวจคนเข้าเมือง เมืองเฮเหอ ซึ่งเป็นเมืองชายแดนในมณฑลเฮหลงเจียง ได้มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก ส่งเสริมให้การแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศมีความคึกคักกันยิ่งขึ้น